ครับเรียบร้อยภารกิจของเราเช้านี้ นี่ นี่ ภารกิจของเราเช้านี้ก็เอาอาหารให้วัวเสร็จแล้ว ก็ ยืนดูว่าเขากินอาหารกินฟางก่อนสักพักหนึ่ง แล้วค่อยกลับบ้าน ยืนเป็นกำลังใจให้เขากินฟางกินอาหาร ดูไอ้ตัวน้อยนั่นไอ้รถถัง มองหน้า กินกินไปกินให้หมด เขากินอย่างอร่อยอร่อยของเขา ตะวันฉาย แสนชัยกับบัวขาวฝั่งนู้น ก็เหลืออยู่ ว่างอยู่ช่องหนึ่ง ก็ไม่รู้ จะไป แถวไหนมีวัวก็ได้จะไปหา ได้ข่าวมีว่าก็จะไปดู ก็เหลืออยู่ประมาณตัวสองตัวเอาไว้ ให้มันเต็มคอกต่อไป ฟางก็ใกล้จะหมด เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ก็ขอโทษขออภัยที่มันสั่นนะครับ เอ ไอ กล้องสั่นนิดหน่อยไม่มีขาตั้งกล้อง แบบนี้ไม่มีอะไรมากก็มาคุยเล่าคุยสู่กันฟัง เรื่อง คุยเรื่อยเปื่อยไปแล้วครับ ผมก็ไม่ใช่ครูรูเก่งอะไรนะจะมามีหลักการพูดอะไรผมก็ ได้ยินข่าวเขาเล่ามาตามๆกันมาก็เลยมาเล่าสู่กันฟังบอกเพื่อนๆแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆต่อ แค่อย่าให้ทำผิดกฎเขาก็พอนะครับ ประสบการณ์ คลิปแต่ละคลิปมีคลิปอะไรก็ลงไปเลย ลงเยอะๆยิ่งดีครับเป็นผลดีต่อของเราและต่อช่องเรา แล้วก็ปฏิสัมพันธ์ให้มันเยอะๆไม่มีอะไรจากพิมพ์ก็ ส่งสติกเกอร์ทิ้งไว้ได้แล้วเพื่อนๆเขาก็จะตามเข้าไป ให้กำลังใจคืนเองนะครับ สไตล์ผมก็แบบนี้แหละครับเข้าไปเจอเพื่อนๆก็ คอมเมนต์บ้างไม่รู้จะคิดอะไรไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรผมก็ส่งสติกเกอร์ทิ้งไว้ ปุ๊บ เขาจะกลับมาไม่กลับมาก็เรื่องของเขา เพราะเราได้ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเขาแล้ว ตอนนี้ช่องเรายังไม่ถูกดัน เราก็ทำแบบนี้ทำการดันตัวเองให้ได้ก่อนครับ ดันตัวเองให้ปังให้ขึ้นหน้าฟีดให้ได้ ลงคลิปเยอะๆ ครับแค่นี้แหละครับ การทำคลิป ยังถ้าเรายังไม่ดังยังไม่โดนดันเราก็ดันตัวเองนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ทั้งคนใหม่และคนเก่าไปแล้ว บ๊ายบาย